สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะฮะสำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาสุ่มกาชาการันตีเทพกันก็มีน้องๆหลายคนถามมาว่ามันได้รอบที่เท่าไหร่ต้องเสียไปเท่าไหร่เรามาดูในคลิปนี้เลยนะฮะก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่รับชมคลิปอื่นกันนี้ผ่าน playlist นะครับ Mega Monster นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนั่นเองนะครับเมื่อพร้อมแล้วอย่ารับชมมาเลยนะครับก็สำหรับตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ สี่หมื่น นะผมสามารถสุ่มการันตีได้สองรอบเลยนะแต่ว่า วันนี้ผมจะเลือกตัวหนึ่งก่อนนะครับซึ่งนะกิจกรรมใน อ่ารอบนี้นะครับก็เป็นคิวของ เมเมทัลนะฮะต้นน็อตนะแล้วก็ zekrom นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ผมจะใช้นะครับ เพชรไปเท่าไหร่แล้วก็สุ่มไปกี่รอบนะในการออกการันตีในรอบนี้นะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับครั้งที่หนึ่งนะฮะจัดไป โป้งเขาให้ครับ ครั้งที่หนึ่งแล้วก็โปเกมอน S ที่เราจะได้ก็คือ ไอตัวมังกรแน่ๆเลย อ่าเดียโน่นะครับ ในการสุ่มการันตีเนี่ยแต่แบบสิบครั้งทีละหนึ่งทีละทีละครั้งทีละครั้งเนี่ยนะครับมันจะได้โปเกมอน S หนึ่งตัวด้วยนะฮะ แล้วก็ได้กล่องครับโอ้โหได้กล่องชาร์จมาสี่กล่องเลยนะเออโอเคต่อเลยครับ อ่า ครั้งที่ยี่สิบครับโลที่สองจัดไป อืมได้กิวการ์ดเหรอเนี่ยเป็นตัวดาบนะครับผม อ่ากิวการ์ดครับ ป้องกันกายภาพค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็ได้กล่องมาหนึ่งกล่องแล้วก็ได้ Legendary Universal Shard อีกหนึ่งนะฮะเออ กิวการ์ดเป็นโปเกมอนตัวใหม่ในคลังผมด้วยนะ โอเคถัดไปนะครับ โลที่สามนะครับครั้งที่สามสิบนะฮะ จัดไป อ๋อได้ตัวพืชด้วยครับเฟเบบี้อะไรทุกอย่างป่ะตัวนี้ อ่า โอ้ได้กล่องมาสองกล่องครับแล้วก็ Legendary Universal Shard นะครับ อ่า ต่อมาครับโรที่สี่กันดีกว่าไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ โลที่สี่ครั้งที่สี่สิบนะครับจัดไป ดูซิว่าจะหมดเพชรเท่าไหร่ ฮะเดี๋ยวก่อนนะตัวผีแน่ๆเลย อ๋อ ตัวนี้ครับมัสคิป โอ้ได้กล่องมาสามกล่องนะฮะแล้วก็ Legendary Universal Shard อีกหนึ่งนะครับผมนี่ได้ Common Universal Shard ด้วยนะฮะ อ่ะต่อไปครับผมโลที่ห้านะครับ ครั้งที่ห้าสิบนะครับจัดไป อ่ะกระเป๋าไม่พอเนี่ยเดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนนะแป๊บนึง อ่ะกลับเข้ามาใหม่นะครับผม มาต่อเลยดีกว่านะครับ จัดไป กระเป๋าไม่พออีกแล้วเหรอ <laughs> อ่ะเคลียร์แล้วน่าจะได้แล้วมั้งจัดไป โอ้ ตัวอะไรเนี่ย อ่าได้สไตล์ครับผมโหพอดีเลยกำลังจะทำสิบสองดาวเลยตอนนี้สไตล์ผมสิบเอ็ดดาวแล้วนะฮะ อ่าโอเค ได้กล่องมาหนึ่ง Legendary Universal ชายอีกหนึ่งนะครับ มาต่อมานะครับ ครั้งที่ไหนหกแล้วปะหกแล้วเนาะ โลที่หกครั้งที่หกสิบนะ มาลองดูครับ มันจะออกประมาณโลที่แปดอะนะครับ รอบที่แปดสิบเฮ้ยได้แล้ว เหมือนสไตล์เมื่อกี้เลย เฮ้ยโหดีเลยครับ พอดีเลยอ่ะโอ้โห โอ้แล้วได้กล่องมาสามนะ อือหือ อ่ะต่อมานะครับ ก็จะเป็นโลที่เจ็ดนะครับ รอบที่เจ็ดสิบนะฮะ ใกล้แล้วนะ จัดไป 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 จัด โอ้ได้เดโน่สามนะครับ อ่า ไม่เป็นไร แล้วกล่องได้มาหนึ่งโอ้โห Legendary ได้อีกสองนะครับผม อ่ะ ต่อมาโลที่แปดครับ ปกติเนี่ยผมจะออกที่โลนี้ประจำนะ โลที่แปดนะครับ แล้วก็รอบที่แปดสิบนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วเพชรมันจะตกที่ประมาณ สองหมื่น นะฮะ อ่ะ รอบนี้น่าจะออก โอ้ไม่ออกครับ กระเป๋าเต็มนะครับ เดี๋ยวเคลียร์กระเป๋าแป๊บนึงนะ ก็เดี๋ยวผมมารวมดีกว่า อ๋อ กำลังจะทำเป็นสิบเอ็ดเนาะ ไม่ได้ทำเป็นสิบสอง อ่ะ จัดไปเลยครับ อ่ะ เป็นสิบเอ็ดดาวแล้วเนี่ย ใช่ป่ะ เออ จะครบแล้วนะครับ อีกดาวเดียวนะครับ จะทำร่างเมกาได้แล้วนะครับผม อ่ะ โอเค กลับไปใหม่นะครับ อ่ะ ต่อครับ รอบนี้ออกแน่นอน จัดไปนะครับ มา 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 เฮ้ย ไม่ออกนะ อ่ะ ออกพอดีเลยครับ ประเด็นคือนะครับ จะแลกตัวไหนดีนะครับ จะเลือกเป็นเมเมทัลหรือจะเลือกเป็น zekrom นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะ อ่า ผมมี เออ เมเมทัลเนี่ยมันเป็นสายแท้งเนาะ zekrom เนี่ยมันเป็นสายสายลุยหน่อยนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ย สายแท้งกับสาย sup เนี่ยผมมีหลายตัวแล้ว นะครับ ที่เป็น S บวกเนาะ เพราะฉะนั้นในรอบนี้ อ่า ขออนุญาตเลือกเป็น zekrom แล้วกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ ค่อยมาเลือกเมเมทัลเนาะ อ่ะ ผมขอเลือกตัวนี้แล้วกันนะวันนี้นะครับ คือผมยังไม่มีทั้งสองตัวเลยนะครับ ในในสต็อก Pokemon เนาะ ก็คือจริงๆก็อยากได้ทั้งคู่แหละนะครับ เพราะว่ามีประโยชน์ไม่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าผมขอลุยบ้างแล้วกัน จัดไป เนี่ยเรียบร้อยก็ได้ zekrom มาครับ สุดยอดเลยนะครับผม ก็นะฮะ อย่างที่ผมบอกครับ คือมันก็จะออกประมาณโลที่แปดนะ รอบที่แปดสิบนะครับ เพชรที่เสียเนี่ยนะครับ มันก็จะเสีย อ่า มันก็จะเสียแค่ ประมาณ สองหมื่น เท่านั้นนะครับผม นะฮะเห็นปะหมดไป สองหมื่น พอดี ก็จะได้เทพมานะครับผม ซึ่งตัว zekrom เองเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ skill นี่ก็ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวไว้จะมารีวิว skill แล้วก็ ให้ดู skill ท่าต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าอ่าภาคนี้มันมีภาษาไทยไงนะครับ มันก็จะแปล ถามว่าแปลมาดีไหมก็ระดับหนึ่งนะครับผม ระดับหนึ่งใช่ ก็อ่านก็ยังเข้าใจนะครับผม แต่ก่อนเนี่ยภาษาอังกฤษนะเป็น เป็นเซิร์ฟนอกเนาะ ก็ต้องมาแปลกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ เดี๋ยวขอดูนิสัยแป๊บนึงนะฮะ อ่านิสัยดีด้วยนะครับผม ใช่ป่าวะ นิสัยมันอยู่ในกรอบอะเป็นนิสัยที่เขาแนะนำเนาะ อ่ะโอเค